สวัสดีครับเช้านี้มาให้อาหารปลากันนะครับก่อนไปทำงานนะครับทุกคน มาครับ ดูครับ กินกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับปลาก็เยอะทีเดียวครับ ปลานิลนี่200กว่าตัวนะครับ ปลาดุกอีก100กว่า แต่กินไปเยอะแล้วปลาดุก มัน ตัวพอดีกินแล้วครับ ปลานิลยังไม่ผ่านเกณฑ์นะครับผม จะได้ตัวละประมาณขีด2ขีด ต้องประมาณ 7-8 ขีดนะครับ ถึงจะกินอร่อย เลี้ยงไว้ทานนะครับเป็นอาหารครับ นี่ครับตามคลองไส้ไก่คลองเล็กๆน้ำตื้นๆเนี่ยเขาจะโตเร็ว เราไม่ต้องเหนื่อยในการว่าย น้ำ ลึกๆ ปลาทับทิมครับผม สีสวยทีเดียว มีอยู่3ตัวครับนี่ตัวหนึ่ง แล้วก็นู่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เจ้านี้หัวดำ จากนั้นออกส้มแป๊ดเลยครับตัวนี้ ตัวนี้ลายสวยเหมือนปลาคาร์ฟเลยตัวนี้ อาหารปลานั้นเป็นอาหารสูตร ปลารวมนะครับเม็ดขนาดกลาง อาหารปลากินพืช ช่วงแรกๆก็ใส่อาหารปลาดุกนะครับมันก็จะกินดีกว่านี้ แต่ราคามันก็จะสูงหน่อยนะครับ เราก็ไม่ได้มีตังค์เยอะนะครับก็ลด ประสิทธิภาพลงสักหน่อยเพราะปลาก็โตแล้วนะครับ สูงกว่ากันประมาณกระสอบละ100ครับ ปลาก็จะอยู่ ไปเรื่อยๆครับหลายที่ครับ เยอะหน่อยก็เยอะแถวๆนี้แหละครับ ชอบปลาทับทิมตัวนี้จังเลยครับสวย ลายเหมือนปลาคาร์ฟเลยครับตัวนี้ โดนกัดสี มันก็ไม่ได้กินเชิงว่างับกินอาหารนะครับปลานิล มันก็ดูดกินฝุ่นกินอะไรไป ส่วนปลาดุกมันกินเป็นเม็ดอยู่อ้าวมือก็ไปชนกล้องขออภัยนะครับ พอดีหวานอาหาร เดี๋ยวต้องไปให้ทางนี้หน่อยนะครับ บางทีมันก็อยู่ หลายที่ ไม่ยอมมากินฝั่งนี้มาให้ฝั่งนี้เลย นะครับใต้กระชังเดิมนะครับตรงนี้ก็ มีกลุ่มปลาอยู่ ก็เคลื่อนไปเคลื่อนมานะ นี่ครับเดี๋ยวลองไปให้ฝั่งนี้นะครับ มุมนี้ก็จะมีปลาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม ก็จะรอกินอยู่นะครับ เนี่ย หว่านลงไปก็เจอเลย เดี๋ยวจะลองหว่านตรงที่อยู่เดิมของปลาเผาะ ลองดูครับ เผื่อเขามาอยู่ที่เดิม นี่ครับ ปลาเผาะครับ จะกินแป๊บแป๊บแป๊บ เนี่ย เห็นตัวขาวๆ เนี่ย มาแล้วพวกปลานิลพวกนี้ ไหลมาแล้ว ไปหว่านตรงไหนมันก็ตามมากิน ปลาสลิด ได้ยินเสียงปลาเผาะกินทางนี้ครับ มาดูทางนี้นะครับ เป็นปลาสลิดหรือปลาเผาะกินแป๊บๆ ไปทางนี้ ปลาเผาะครับ กินแบบนี้ แป๊บๆๆ ปลาเผาะ